คริสต์มาสเลิศไหมคะลูก
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เปิดต้นคริสต์มาสอีกแล้ว ช่วงนี้เดินสายรับงานเปิดต้นคริสต์มาส
<laughs> ถ้าเป็นไปได้รบกวนด้วยค่ะ
เออ
ค่ะมาในลุคอะไรคะวันนี้ลุคอะไรเอ่ย
วู้แม่
วันนี้มาในลุคช่วงเวลาดีๆที่มีเธออยู่
เออเราขวัญใหม่
ใกล้ๆแบบนี้ในทุกๆวัน เธอน่ะเป็นของขวัญที่แสนวิเศษที่สุดเลยค่ะ
คือหลาย อันนี้คือชื่อลุคของวันนี้
เนื้อเพลงค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
คือหลายคนแซวว่าถ้ามีต้นคริสต์มาสหรือมีอะไรนี้โบกี้จองเหรอ
ต้นคริสต์มาสเหรอคะ
เออมีงานประเภทนี้โบกี้จอง
จริงๆเราเคยไป
ใช่เป็นเจ้าแม่
โบกี้จองเออ
บนกับต้นคริสต์มาสไว้มั้งมะ
คือแบบได้งานแบบเกี่ยวกับต้นคริสต์มาสตลอด
เออ
หนูชอบเทศกาลนี้มากๆเลยค่ะ คิดว่าจองได้รีบจองเลยนะคะ <laughs> หนูหนูไม่จองต้นคริสต์มาสแต่ต้นคริสต์มาสจองหนูเถอะจองหนูเถอะค่ะ
เราสามารถขายงานได้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ <laughs>
ค่ะเขาจองมากี่ต้นแล้วคะหมายถึงต้นคริสต์มาสกี่งานลูก
คริสต์มาส
อ๋อค่ะ
อะไรวะ
ไม่ใช่พระป่า
แปลก
เอออ่ะ
และอย่างอย่างอย่างวันนี้ก็คือต้องมาร้องเพลงประกอบด้วยแต่งเข้างานนี้ด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วได้
ถือโอกาสถือโอกาสปีนี้กวาดต้นคริสต์มาสทั่วกรุงเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าได้ก็ดี
ถ้าได้ก็ดีค่ะ
อะไรวะ
อ่ะฝากหน่อยเนาะเผื่อใครอยากมา
อ่าฝากเชิญชวนมาแบบ
เอ่อถ่ายลงถ่ายรูปเนาะ
เซ็นทรัลเวิลด์มันเลิศมันเลิศ
ได้ค่ะก็ปีนี้นะคะ ยิ่งใหญ่จัดเต็มมากๆ จัดมาหลายปีมากๆที่ผ่านมาโควิด ปีนี้ได้แบบแสงสีเสียงจัดเต็มพร้อมต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มากๆ แล้วก็แบบบรรยากาศสวยงามมากค่ะพร้อมมาฟังเพลงเพราะๆก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ ในทุกช่วงเทศกาลนี้ก็อบอุ่นที่สุดค่ะ มาก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะคะ
อ่าเห็นบอกว่าร่วมงานกับไบร์ท
เออ
เห็นว่ามีเพลงด้วยกัน
มีเพลงเดี๋ยวจะปล่อยเพลงด้วยกัน
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีมีเพลงที่เอ่อ collab กับไบร์ทค่ะ What the Duck เอ่อ X กับทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ
เป็นไงคะร่วมงานเขาแบบเท่คูลน่ารัก
น้องน่ารักค่ะ
จากวันนั้นที่เขาร้องไห้ในเพลงเรา
เออก่อนหน้านี้เนาะเออเขาร้องไห้แบบเสียน้ำตากับเพลงเราวันนี้ได้มาร่วมงานกัน
อยู่ๆก็มาร่วมงานกัน
ก็ก็ปลอบใจน้องด้วยค่ะว่า
ไม่
แบบว่าไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกน้องชอบเพลงเฉยๆครับ
เออแล้วพอได้มาร่วมงานจริงๆนี่คือจริงๆจังๆครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
อ่า ฮะเป็นไงเป็นไง
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้น ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าตื่นเต้น พวกเราก็เต็มที่กันมากๆค่ะ
อันนี้ลืมลืมทอยไปหรือยังคะเจอน้องไบร์ททอยงอนเด้อ
ได้ครูจิ้นใหม่แล้ว
คู่จิ้นเหรอคะ
เออ
อย่าจิ้นใครกับหนูเลยค่ะ สงสารเขา
แต่ไม่ลืมทอยหรือว่าลืมแล้ว
ทอยคือใครนะคะ
อุ้ย
แรง
ร้องแล้วนะร้องไห้แล้วนะร้องไห้แล้วนะ
เสี้ยววินาทีแล้วล่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ไบร์ทร้องไห้นะทอยร้องไห้นะ
ล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่นค่ะ
เหงามาเวลาออกมาเพราะปกติต้องเป็นมีคู่หูคือพลอยต้องเถียงกันไปเถียงมาแต่วันนี้เราออกคนเดียว
จริงๆเอ่อตามระดับความวุ่นวายเนาะ ถ้าออกคนเดียววุ่นวายแล้ว ออกคู่วุ่นวายกว่า
เออ
อันนี้ก็ต้องเป็น เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นการรับมือของพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
อ๋อแล้วเวลาออกคู่นี่เงินหารกันไหมคะหรือไง
อุ้ย
พี่สนใจเรื่องแบบรายได้
แยกรับ แยกรับเหรอ
อ่า ต้อง ต้องถามอย่างนี้ก่อน การมาสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ มันได้เงินด้วยเหรอคะ
ไม่รู้ว่างานไม่ได้กันเหรอลูก
อ๋อ ออกงานได้เงินค่ะ
อ๋อ ต้องรวมสัมภาษณ์ด้วยไงคะ
อยากได้เงินค่ะ เพราะอันนี้เรียกให้พูดได้ดูดีก็คือ สิ่งที่รักก็คือการร้องเพลงนั่นแหละ เป็นสิ่งเดียวกับงานอดิเรก
อ๋อ
แล้วก็เป็นสิ่งเดียวกับงานที่เป็นอาชีพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รักสร้างรายได้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นขอบคุณค่ะ
อันหนึ่งล่าสุดเห็นอะไรนะในเพจเอ่อพี่พี่กระเทยแบบแชร์
เพลง เพลงเขียนว่า
อะไรนะ
พี่กระเท
พี่กระเทยบอก
ยบอกฉันอย่าร้องไห้
ร้องไห้
อันนี้มันเป็นประเด็นได้จริงๆหรอ
ใช่ใช่
จริง
ได้ได้
อยากรู้ว่า
ได้
มันได้อยู่แล้ว
เราแชร์กันทั่วเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เพจกระเทยเขาแชร์เยอะมาก
อ๋อ ค่ะก็จริง ๆ เป็นเป็นคำที่โบกับเพื่อนๆกระเทยชอบชอบร้องเล่นกันอยู่แล้วแบบพี่กระเทยแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีแบบมีคนคิดเหมือนกันแล้วเอาไปลงจริง ๆ
ค่ะ
ก็รู้รู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีแปลกๆ
ไม่ใช่แต่ตอนเห็นตอนที่เห็นว่ามีคนคิดเหมือนเราแล้วแบบแชร์กันไปขนาด
จริง ๆ เพื่อนๆในกลุ่มก็ถามกันว่าเฮ้ยอันนี้คือคือโบเคยโพสต์ลงโซเชียลหรือเปล่าโบก็แบบยังไม่เคยนะ แต่โบก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะคิดเหมือนกันแบบแต่ตอนโบร้องโบจะร้องแบบที่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้
แล้วจริงๆเวลาเราร้องเราร้องออกสำเนียงนั้นไหมหรือว่าไม่ใช่ เรามีการเพี้ยนไหม
ขอหนึ่งขอหนึ่งว่าอะไรเราลองว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ขอขอหนึ่งสิ
หนูร้องที่ที่กระเทยบอกฉัน
แล้วกระเทยคนไหนอะลูก
แล้วทำไมต้องจือปากด้วยอ่ะ จือปากด้วยอ่ะ
แล้วทำไมจริตมันมาลูก
ที่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้
คือกระเทยฮิวใจหนูบอกอย่าให้ร้องไห้
กระเทยอ่ะเป็นคนบอกเราว่าอย่าร้องไห้ หลังจากที่เขาเนี่ยแหละเป็นคนทำเราร้องไห้
อ่าอ๋อมันลึกล้ำซับซ้อน
เป็นเป็นกระเทยช่างช่างหน้าช่างผมที่เป็นเพื่อนกันแต่งให้กัน
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเราทวิตว่าเราโสด
ใช่ เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
นี่เห็นเราตื่นตัวแล้วเนี่ยเออ
ทางนู้นทางนู้นเขามาใหม่ทางนู้นเขามาใหม่
คราวที่แล้วเขาบอกว่ามันมีความจริงซ่อนอยู่
อะไรเหรอคะ ความจริงซ่อนอยู่
ตื่นมาก็โสดโหดไปบ้า
มันก็มันก็เป็นคำคำคำคมๆด้วยค่ะ
เออ
เป็นไรนะ
แล้วมันตรงกับชีวิตจริงไหมคะ
อย่า ไม่ทราบยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนะแปลว่าของ
มันเอาเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนค่ะ ใช่
เพราะว่าวันนั้นบอกว่ามันมีความจริงซ่อนอยู่
มันก็มีความจริงแหละค่ะ แต่
แต่คนนั้นบอกว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะ
ใช่หนึ่งเดียวในนั้นมันมันอยู่ในนี้
และชื่อของเขาก็คือ
โบกี้ไลออนค่ะ
แล้วโบกี้คิดว่ามันจะเคลียร์ชัดเจนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยที่จะตอบเป็นคำตอบออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยทำไมทำไมหนูต้องมาพูดเรื่องนี้ด้วยเนี่ย จริงๆจริงๆถ้าอยากรู้เรื่องความรักนะคะ สามารถรอรอติดตามได้ผ่านบทเพลงนะ เพราะเวลาหนูรู้สึกอะไรหนูเขียนลงเพลงหมดเลยค่ะ
แปลว่าแปลว่าก็คือเออ
อันนี้ก็คือจะมีเพลงใหม่ออกมา
และอันนี้คือเขียนมีเพลงใหม่
เออ
มีเพลงใหม่ค่ะ มีเพลงใหม่เดือน
เดือนนี้แหละเดือนนี้เดือนนี้ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
เดือนเดือนนี้ค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใช่ค่ะ
ซึ่งเพลงใหม่คือจะบอกความสัมพันธ์โอ้โอ้ลูกไปแล้วจ้ะ
อุ้ย
เอาล่ะ
ซึ่งเพลงใหม่ของเราอันเนี้ยจะบอกความความสำคัญความรู้สึกของเราได้
ความจริงใช่ไหมคะ
เอ่อเพลงเพลงใหม่เหรอคะ
เอามานี่ก็ได้
ไม่ ไม่ได้บอกความสัมพันธ์อะไรเลย ไม่เกี่ยวอะไรเลยค่ะ
เห็นเราบอกว่าเปลี่ยนแนวไม่ใช่เหรอคะปีนี้
ใช่เปลี่ยนแนวเฉยๆ แบบว่าปกติเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนดีที่ถูกทำร้ายในในเพลงนะในเพลง
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าดีไปทำไม เราก็ลองเป็นคนที่ไม่ดีขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในในเพลงใช่
ค่ะ มันสะใจเนาะ
ลองดูค่ะ
ค่ะแต่โสดไม่โสดก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ก็เอ่ออันนี้ก็สถานะก็เรียกได้ว่าตามกำลังศรัทธาค่ะ
ไปลุ้นเอา
เอาอีกแล้ว
ใครจะคิดยังไง
แบบ
ก็หมายถึงว่าแล้วแต่ใคร
ก็ได้อย่างนี้เหรอ
แบบโสด
จะคิดอย่างนี้หรอ
ถ้าคิดว่าโสดมากแปลว่าโสดมาก
สถานะใหม่เหรอแต่กำลังจะทำ
ถ้าคิดว่าไม่โสดแปลว่าไม่โสดเลย แต่เรียกได้ว่าสถาความสัมพันธ์มันซับซ้อนค่ะ
อ่า
เอ้าแล้วถ้าอย่างนี้จะมีคนมาจีบเขาจะกล้า
เออมันจะค้างคานะมันจะค้างคานะ
ตามกำลังศรัทธา
เอ่อจะมีคนมาจีบด้วยเหรอคะ
ได้
เออ
ศรัทธาแรงจีบได้
ว้าว
เออ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออยังไงล่ะ
มีมีคนรักก็ดีอะค่ะ
เออ
ขอบคุณที่รักกัน <laughs> โอ๊ย มันดูแปลกๆ ค่ะ ยังไม่มีใครมาจีบค่ะ
อ่ะ อ่ะ ปล่อยโบกี้ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณก่อนก่อน
เลิก